หลายครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงชี้แนะแนวทางให้แก่ประสบกนิกรชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นความพอเพียงพอประมาณ ความซื่อสัตย์ความเพียร การเป็นผู้ให้ และอีกหลายคำสอนของพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตคำสอนเหล่านั้นประชาชนชาวไทยได้น้อมมาปฏิบัติ โดยเฉพาะการแบ่งปันมีน้ำใจแก่พี่น้องร่วมแผ่นดินเดียวกัน ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
เรามาทำความดีนะครับเพื่อถวายในหลวงนะครับในรัชกาลที่ 9 ครับ
ความดีของพ่อเราไม่ได้ฟังมาจากคำบอกเล่าของใคร แต่เราเห็นสิ่งที่พ่อทำรู้ว่าพ่อเหนื่อย แต่ทำแค่นี้เราไม่เหนื่อย เพราะพ่อเหนื่อยกว่าเราเยอะครับ
มาทำตั้งแต่วันแรกครับ แล้วก็จะทำต่อไปครับ
ไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนนะครับ นอกจากรอยยิ้มของ คนที่เข้ามาใช้บริการแล้วก็คำขอบคุณแค่นี้ครับพวกเราก็ดีใจกันแล้วครับ
การทำดีถวายพ่อหลวงเกิดเป็นปรากฏการณ์นับตั้งแต่วันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต แม้ว่าหลายคนยังคงหลั่งน้ำตาถึงเวลานี้ แต่ในบรรยากาศเศร้าหมองอาลัย ประชาชนของพ่อหลวงได้น้อมนำคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติ เกิดเป็นความประทับใจต่อผู้พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มจิตอาสาที่นำมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวมาให้บริการรับส่งประสบนิกร ที่มาถวายราชสักการะพระบรมศพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ณ พระบรมมหาราชวัง การแจกอาหารน้ำดื่ม การตัดผมและการถ่ายรูปโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย การช่วยกันทำความสะอาด การบริการทางการแพทย์ต่างๆ ทั่วท้องสนามหลวงและบริเวณพระบรมมหาราชวัง
หลักคำสอนของพระบาทสมเด็จนะคะ ก็คือคนเราเนี่ยจะต้องมีทั้งการรับแล้วก็การให้ค่ะ เราจะไม่มีการรับอย่างเดียว เราก็ต้องตอบแทนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยค่ะ
ยึดในหลักคำสอนที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราสามารถดำเนินชีวิตไปได้ โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีคำว่าทุกข์ใจค่ะ
สิ่งที่ผมยึดถือและเพียรปฏิบัติมาตลอดก็คือความเพียรครับผมก็คิดว่ามันเป็นพื้นฐานของคนนะกับการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีความอดทน มีความมุมานะ มีความเพียรพยายาม ผมคิดว่าตรงนี้แหละครับที่ผมนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต ของผม
ณตอนนี้เวลานี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นของเรื่องการซื่อสัตย์ต่อคำพูดตัวเอง หรือว่าการพูดจริงทำจริง เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ย หลาย ๆ คนพูดในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ แล้วก็ บางสิ่งที่พูดก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคำพูดแค่คำพูดนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันอาจทำให้หลายหลายๆอย่างเนี่ยเกิดเป็นปัญหาขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าคนเราทุกคนเนี่ยพูดจริงทำจริง ปัญหามันก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นคำสอนไหนของพ่อหลวง ทุกคำสอนล้วนนำมาปฏิบัติได้ เป็นส่วนหนึ่งในแนวทางการดำเนินชีวิต ให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข และปราศจากความขัดแย้ง